กลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ในช่วงเย็น เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที ครับพูดข่าว ไอ ที ในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ Apple นะครับ หรือ iPhone ล่าสุดเนี่ยมีอีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่า iPhone 12e หรือว่า iPhone 12 นะครับ ในรุ่นของ สี่จี จะเปิดตัวในช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีถึง สอง รุ่น รุ่นขนาดหน้าจอ ห้าจุดสี่ นิ้ว และขนาดหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้ว ซึ่งใช้ชิปเซตเป็น Apple เอ สิบสี่ ราคาราวๆ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาท น่าสนใจจริงๆเลย iPhone 12 นะครับ ยังไม่ทันจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการเลย แต่ดูเหมือนว่า Apple เนี่ยได้มีการวางแผนการตลาดของเขาไว้ยันต้นปีหน้าซะแล้ว อ้างอิงรายงานจาก Apple Lab นะครับ ผ่านทาง Twitter ที่ออกมาอ้างอิงถึง iPhone 12e ในช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ยังไม่ได้ยืนยันอย่างเป็นทางการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะว่าจะใช้ชื่อนี้จริงๆนะ Apple Lab นะครับ อ้างอิงถึง iPhone 12e ว่าจะมีถึง สอง รุ่นด้วยกัน ก็คือขนาดหน้าจอ ห้าจุดสี่ นิ้ว และ หกจุดหนึ่ง นิ้วครับ ซึ่งเป็นขนาดเดียวกับ iPhone สิบสอง ที่มีข่าวลือที่จะเปิดตัวในช่วงเดือนกันยายนนี้ ทั้งคู่เนี่ยจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผล แอล ซี ดี แล้วก็จะมีการรองรับ Face ไอ ดี ด้วย ชิปเซตที่ใช้เป็นชิปเซตตัวแรงอย่าง Apple เอ สิบสี่ Bionic หน่วยความจำหรือว่า RAM เนี่ยให้มา สี่ กิก กล้องหลังความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล รองรับ สี่จี แอล ที อี ด้วย iPhone 12e รุ่นหน้าจอ ห้าจุดสี่ นิ้วจะมีราคาเริ่มต้นราวๆ ห้าร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทครับ ส่วนรุ่น หกจุดหนึ่ง นิ้วขนาดหน้าจอจะมีราคาเริ่มต้นที่ หกร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองหมื่นเก้าร้อย บาทครับ ก็ถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถืออีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะเอาชิปเซตตัวแรงของปีนี้ไปใส่ในรุ่นนั้นด้วย และก็จะวางขายในปีหน้านะครับ ช่วงต้นปี ใครที่สนใจโทรศัพท์มือถือราคาประหยัดของ Apple ก็เก็บเงินรอได้เลยนะครับ
iPhone eleven Pro.
ถัดมาที่ข่าวที่ สอง ครับ Sony Reon Pocket เครื่องปรับอากาศขนาดจิ๋วลดอุณหภูมิได้ถึง สิบสาม องศาเซลเซียส ราคา สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้ก็จะเป็นอีก gadget หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เราก็เลยนำมาฝากกัน Sony ได้มีการเปิดตัว Reon Pocket เครื่องปรับอากาศขนาดจิ๋วบนแพลตฟอร์มระดมทุน First Flight ศูนย์บ่มเพาะบริษัทสตาร์ทอัพที่สร้างผลิตภัณฑ์อัจฉริยะออกมามากมาย รวมถึง Reon Pocket เครื่องนี้ด้วยโดยเครื่องปรับอากาศพกพาเครื่องนี้นะครับ มีขนาดจิ๋วประมาณฝ่ามือเรานั่นเอง สามารถลดอุณหภูมิพื้นผิวของร่างกายได้ถึง สิบสาม องศาเซลเซียส และมีน้ำหนักเบาเพียงแค่ แปดสิบ กรัมเท่านั้น โดยมาพร้อมกับเสื้อยืดคอวีที่มีกระเป๋าใส่ตัว Reon ตัวนี้ได้แบบพอดิบพอดีเลย อยู่บริเวณตำแหน่งหลังคอนะครับ และสามารถที่จะซื้อ Pocket Reon แยกต่างหาก ไม่รวมเสื้อก็สามารถซื้อได้เหมือนกัน Pocket Reon ออกแบบมาให้ควบคุมการใช้งานผ่านสมาร์ทโฟน สามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง iOS และ Android สามารถให้ความเย็นในวันที่อากาศร้อน และสามารถเพิ่มอุณหภูมิที่อบอุ่นมากขึ้นในสภาพอากาศหนาว Pocket Reon มีวางจำหน่ายในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน เยน หรือประมาณ สาม มพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับเสื้อยืดวางจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย เยน หรือประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ บาทครับ ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ หลายๆคนเนี่ยไปเที่ยว รู้สึกว่าอากาศมันร้อน หรือบางที่อากาศมันหนาวนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยพอใช้งานร่วมกับเสื้อ ก็ทำให้เราเนี่ยมีความอบอุ่นมากยิ่งขึ้นในที่ที่มีอากาศหนาว แล้วก็มีอากาศที่เย็นมากขึ้นในที่ที่มีอากาศร้อนนั่นเองครับ ถือว่าเป็นแกดเจิตที่ดีและเรานำมาฝากกันนะครับ และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ กด Subscribe ช่องของเราครับเพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ นอกเหนือจากข่าวเย็นแล้วยังเรายังมีการอัปเดตข่าวสารในช่วงเช้าด้วย ในช่อง POPOB Channel ไอ ที เพื่อนๆหลายคนที่ยังไม่เคยเข้าไปดูก็สามารถเข้าไปกด Subscribe และติดตามกันได้นะครับ เพราะข่าวเช้าและข่าวเย็นเราอัพไม่เหมือนกันนะ นอกเหนือจากนี้นะครับเรายังมี Facebook Fanpage ด้วย ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดติดตามข่าวสารอัปเดตแบบทันควันได้เลย ผ่านทางเพจของเราครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารแบบนี้กันได้ใหม่กันเป็นประจำในทุกวันในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย